สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า
พี่น้องจ๋าหนูกินองุ่น
เจอกันยามมะแลงพี่น้องจ้า พามาเลาะสวน
พี่น้องหนูมันจะเปรี้ยวนะ ไม่ได้เปรี้ยวหรอก มันอยู่ที่
ลงมาเอาข้าวไปส่งเขาพี่น้องจ๋า
ไม่ได้เปรี้ยว
เอาข้าวลงมาสีแล้วก็เอาขึ้นไปให้เขา
อุ้ยอย่ามาทางนี้ไปดีกว่าทางนี้
มาเอาข้าวไปส่งเขาพี่น้องจ๋าเมื่อเช้านี่ขนข้าวมาสีสองรอบเลย
ดูนี่
เมื่อวานก็สองรอบเมื่อนี้ก็สองรอบ
ไม่กินไม่ต้อง
น้องนารินทร์เพิ่นจะกินลูกหม่อน
ต้อง ไม่ต้อง
น้องนารินทร์เพิ่นจะกินลูกหม่อน ก็เลยพาเพิ่นมากินลูกหม่อน อร่อยไหมลูก
อะไร
หมกหม่อนดกดกพี่น้องจ๋าคุณยายตัดกิ่งมันแล้วก็เลย ขึ้นอย่างใหญ่บ้างพอ นี่นะ น้าแป้งเสือบมาก ไอรินดูแม่แป้งจะกิน ปากดำเลย อืมแซ่บ
ปาก แซ่บเหรอ
อืมแซ่บต้นนี้แซ่บ อร่อย
แต่อันนี้อันนี้ก็แซ่บนะนี้น่ะ
หวานไหนกินให้ป้าลุงดูดิ โอ้โห นี่ อร่อย หาลูกเนี่ยลูกหาลูกสุกๆสิลูกสุกไหมโอ้โหเก่งจังเลย นี่ <laughs> อ้า เก่งน้องนลินหาลูกสุกๆกินพี่น้องจ๋า
มันจะไปมันจะไป
อืมไปดูทางนู้นไปดูฝั่งนู้นไป
มันจะ
นี่
<laughs>
<laughs> ว้าว ว้าดูอืมเพิ่นมักกินให้ได้พี่น้องจ๋า น้องนลินเพิ่นชอบกินลูกหม่อน เพิ่นมายามใดเพิ่นสิแล่นใส่ต้นหม่อน อืม นี่ กินเป็นตาแซ่บคัก อร่อยไหมลูก
อะไร
ชอบไหม
ชอบ
อืมชอบ นี่มาดูต้นนี้นี่ ต้นนี้ก็สุกเยอะลูก เอออ๋อ มีแต่ต้นดกๆพี่น้องจ้าคุณยายตัดกิ่งมันลงผู ป้า ผู้ใดอยากกินมาเด้อจ้า
หนู
<laughs> หนู ผู้ใดอยากกินหนู
อืม โอ้ย
ดกมากเลยสุกเต็มเลย
ไม่หนูชี้ให้ดูนะ เออดู
ไหนไหน อืม นี่ <laughs> เพิ่นมักพี่น้องจ๋า เพิ่นมักกินยกโปเลยเพิ่นกิน นี่นี่ อยู่ข้างเฮือนคุณยายพี่น้องจ๋า
ดู
นี่เป็นบ้านคุณยายเบิ่งปูนขาว ปูนขาวคุณยายเต็มใต้ถุนบ้านเลยเอาไว้ใส่ของ
ไงไง
เอาไว้ใส่หน้าปีหน้าพี่น้องจ๋าปรับสภาพดิน
อันนี้ก็ไม่ได้
นี่มาดูต้นนี้ลูกมาดูต้นนี้ หนูมาดูทางนี้นี่ต้นนี้ ต้นนี้สุกเต็มเลย เพิ่นมักกินลูกม่อนพี่น้องจ๋าเพิ่นมักกินเบอร์รี่ นี่น้องนี่
เนี่ย
อืมสุกเต็มเลย นะ
ทำไม
หยิบมาให้ป้าลุงกินให้ป้าลุงกิน
อืม
นี่ <laughs> นี่ลูกนี้น่าอร่อย อืม ไหน นี่
เลือดออกเลือดออก
<laughs> ไหนเลือดออกว้ายเลือดเต็มมือเลย <laughs> ดกดก ตาสะอ่อนคากลูกหม่อนพี่น้องจ้า
อันนี้ก็มีด้วยอันนี้ก็มีด้วย
อ่าละ ดกกระดอกกระเดีย ดกบ่มีคนกินพี่น้องจ๋า น้องพ่อยก็บ่กินได้เห็นน้องนันลิดนี่ละกิน
อันนี้ก็สุดนะ
น้ำแป้งก็บ่กินอ๋อ
นี่อันนี้ก็มีอันนี้อันนี้ก็มีนะอันนี้ก็มีนะ
ผู้ ผู้ ลูกหม่อนตะเก้าตอนยังน้อยฮะเนาะแย่งกันกินนี้เพื่อนผู้ใดมีกับเป็นหลักผัว
ตรงนี้ก็มีนะ
ใหญ่มากนะพันตะบ่กิน
ไม่รู้ดีกินให้ดูพี่น้อง
นายเออดู นี่ <laughs> นี่ อืม อืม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 
ไม่ทางนี้ก็มีด้วย
อืม อืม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 
บอกกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย